อ้าวมาฮอดแล้วพี่น้องครับสวัสดีอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องมาฮอดแล้วนี่บ่บ้านพระเอกเบลบ่โอ้ผู้ใดอยู่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่มีหลานนำอืมฮอดแต่ฮอดใหม่ๆสดๆขนส่งหน่อยเพิ่นบุกไปเบิ่งงัวแล้วมาฮอดพุ่นน่ะโอ้ใหม่ๆสดๆเลยคนมักงัวเนาะโอ้หุ่นคือกันเนาะยางน้ำกันไปเอามาคือกันแท้เอาเดี๋ยวๆๆยางน้ำกันมาคือกันแท้มันมาล่ำน้ำกันเบิดสองคนนี่มามาพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับโอ้ยพระเอกหมอลำเก่าอีพอเนี่ยโอ้มาคือคือกันแท้ไอ้กับน้องตินี่โอ้พ่อกับลูกติโอ้ไปเบิ่งงัวบ่ว่างั้นได้บ่ล่ะ
ปูกับลูกครับ
โอ้ปูกับลูกไผ่ว้ายพ่อดิพ่อข่อยยังนมยังแน่นอยู่ตัวนี่อีหยังก็คือว่าเป็นพระเอกหมอลำเก่าลูกชายเจ้าว่า
นมจังไดได้ใกล้สิหกสิบแล้วเด้
บ่โอ้ยยังหนุ่มอยู่หกสิบก็ดีบ่เป็นหยังดอกใกล้สิหกสิบก็ยังหนุ่มอยู่เนาะ
ห้าสิบห้าปี
ลูกชายเจ้าว่าจะเป็นหมอลำเก่าว่าซั่นแม่นบ่พ่อเป็นพระเอกเลยบ่
พระเอกหมอลำเก่า
ป๊าดโธ่ระดับดีกีพระเอกได้พี่น้องนี่นะครับซุมื้อนี้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นั่นเห็นบ่ล่ะครับเป็นพ่อผู้ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวบ่แค้นมานำสิลำให้ฟัง
แม่นบ่โอ้ยไม่ผู้ใดเป่าแค้นเป็นนี่ล่ะพ่อ
เอากระเปิด เอา
เออเปิดแค้นให้พ่อดูจังหน่อยดู
แค่
เอาเอาเอาเสียงเพี้ยเสียงแค้นมาได้ลูก
โอ้ยคลิปที่ของกันเลยสิพลาด
โอ้ยเอาเสียงแค้นมาก่อนเอาเสียงแค้นมาก่อนลูก
ของกันเลย เดี๋ยวอย่าเฝ้า
ให้อีพ่อจังหน่อยก่อน <laughs> เอา
ถึงก่อนขอแท้เจ้าบ่ได้เด้
มาพ่อมา
เออ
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 แม่อยู่ไสแม่นั่น
เจ้าเสียหยังวะก่อ
แม่อยู่ไสโอ้แม่อยู่ในเรือน
คอยสิอาศัยเสียงเจ้าได้บาทนี่เออเอาแม่
บ่เอาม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 า สิมาฟังอีพ่อล่ำจะก่อนเอาเอาแค้นมาลูกเอามาฟังอีพ่อก่อนอ่าพ่อพ่อแค้นมาแล้วพ่อแค้นมาแล้วมาเอาทั้งปีทั้งปีอันเสียงมันจังหุงให้อีพ่อย่างมาทั้งปีก่อนป๊าดบ่ได้ล่ำมาสี่สิบปีแล้ววะเอาแค้นไปไกลอีพ่อลูกเออพระเอกบอลนั่นละถือไปโลดลูก
สี่สิบปี ครับ
มาฟังเสียงอีพ่อจักบาทก่อนพี่น้อง
ลำไหนลำทำนองบนบ่เรือขอนแก่น
เอาทำนองไหนก็ได้พ่อ
เอาขอนแก่นขอนแก่นพออันนี้มันแค้นขอนแก่น
เอาแบบพ่อถนัดโลดอืม
คณะเก่าเนาะ
ครับ
ไม่น่าเก่าครับ
สอส่งเสียงออกมาแล้วเช่นติดตามผลงานลูกหลานเจ้าได้ลำส่งพวกพ่อแม่ยังคงหมุนวงจรลงสู่คืนคืนเสียนหมดเปลี่ยนทางตีวงยับเข้าไกลอย่าเฝ้าในดอกเฮือนนี้จนสามสิบนาทีจังคอยฟังดอกปิดไว้
จริงจังโพด
ขออภัยในเด้อท่านผู้ฟังเสียงในเครื่องทรงใต้ห่มใหญ่ไหลลงแหลมทองไหลหยาบเยิมชายเอิ้นตั้งแต่คำบ้านดูนคำเดอบอนยางศรีสะเกษยังกระเสริมก้อยแต่เติมสู้รถสิมวนหูดอกมาเรื่อย มีหลายวงหมอลำเรื่อง หลายวงซ้ำแล้วเปลี่ยน ข้าเราว่ามาถึงเฮือนท่านผู้ฟังนั่งอยู่บ้านเรียนด้านเดียน้ำ เอาสีแต่ตุกกำสูงต่ำดำขาวพวกผู้สาวที่คอยพบ ขอบพระคุณเด้อน้อง เขียนใส่ซองลงตู้ปลายทางหอดสีเกตเป็นพรมแดนจดหมายรักจากแฟนแฟนถึงตัวผมยังฝ่ายเธอเที่ยวเกิดตั้งแต่คอย ขันบ่ตีขันว่าดอย อ้อยสังกิโลขายเจนหญิงชายลงแวะปัดหาใกล้ดอกทางนั้น หรือกลางวันหรือตอนเช้า ไทยเฮาบ่ควรวง สอสงสินออกอากาศลำส่ง ตามสายลมลงฮอดบ้าน เชิญท่านให้เอียง นี่น้อ
สวดสว
มาโพดแท้มาโพดแท
ดโอ้ ยคัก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 อีพ่อข่อย
้ โอ้
โอ้ยสมเราเปลี่ยนพระเอกหมอลำเก่าอีหลีลูกไม้เลยหล่นไม่ไกลต้น เห็นบ่ล่ะนี่พระเอกเบลเนี่ย
ใช่ นี่บ่ลูกไหม
เออลูกไม้หล่นบ่ไกลต้น
เออบ่ทันได้เครื่องอยู่ครับว่าซั่น
บ่ทันได้เครื่องอยู่ฝึกไปเรื่อยๆเฮาแมนแมนแมน
ก็ฝึกไปละลูกส่วนเพิ่นสิได้มาเป็นมาซ้ำนี่พ่อล่ำจักปีค่ะตั้งแต่อายุจักปีพ่อล่ำ
สุดยอดเลย อืม
โอ้ยตั้งแต่ พูดแล้วมันบ่ได้เรียนหนังสือหรอกสิบห้าสิบหกปีก็ ซ้อมรำแล้วครับ
โอ
ค่ะบัดเนียน้ล่ำหอจักปีเอาพอพอว่างไหมจักปีบัดนี้
วางไม่ก็ มาถึงนี่ก็สี่สิบปีแล้วบ่ได้รำ
โอ้ยพ่อบ่ได้ว่างไหมดอกเนาะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศคือกัน
แมน เออ ปาดโธ่
ประกาศ ประกาศอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้
บ่บ่ได้ขึ้นลำ
ได้รำครับบ่ได้รำแต่ว่ามันก็
โอ้ครับครับครับ
ก็มีโอกาสอยู่เวลามี
อืม
งานเลี้ยงงานหยังก็
งานเลี้ยงงานหยังก็งานสังสรรค์
มีโอกาสได้
พอได้จวดจาดอยู่เนาะพ่อเนาะปาด
พอได้
อ๋อ
เสียงพี่น้องเอ้ยเสียงสุดยอดเลยนะครับ
เอานางเอกเดี๋ยวบัดนี้พ่อนางเอกเดี๋ยวบัดนี้
อืม นางเอกผู้ใดเป็นนางเอก
นางเอกอยู่ในบ้านพุ่น
เอ้าเว้าอยู่นี่เฒ่าแม่บ่เป็นนางเอกเดี๋ยวนี้
มันเป็นแดนเซอร์ตัวครับ
บ่เป็นแดนเซอร์หรือเป็นนางเอก โอ้ยอีแม่เราล่ำได้บ่
เรื่องสองเรื่องสอง
โอ
คน้ล่ำมันก็สิล่ำในแต่ในเรื่อง
โอ
เพิ่น้ล่ำเพิ่นล่ำเป็นอยู่เนาะแม่แม่แจ็คสังสังขอบเขตนะแม่
อืม เอาทางขอบเขตเอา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 ใส่ละอีแม่ข่อย
แต่โอ้
โอ้ยอีแม่แล้วว่าจำบ่ได้แล้วว่า โอ้ยจำบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าทั้งพุ่นนะครับ
ลำล่าเวลา
ล่ำอันทำนองหยังก่อนทำนองหยังก่อนพ่อ
อืม ทำนองขอนแก่น
บ่บ่ไอ้ทำหมายถึงว่าพอว่าทำนองหยังก็ทำนอง
ฮะเอาอุบลนำบ่
ไม่
เสียอุบลนำติ
ไม่เอาฮอดศรีสะเกษ
ว่าหาหมองนั่งหมองเศร้าก่อนสนะโอ้ยอย่าพากันยืนพ่อพ่อไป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 เขาไปนั่งในเฮือนคนลูกสนะโอ้ยอีพ่อเรากัด มายืนน้ำลูกน้ำเต้าไปเขาเฮือนก่อน ไปบาดนี้ โอ้เอาไปมาได้ฟังล่ำพร้อมมาฮอดบ้านพระเอกเบล เอออ่อยเราทั้งนั้น
ใจเอ้ยใจนี่ หาความจริงเว้าบ่ได้ สาบานกันแท้แท้โอ้ย ละสาบานกันแท้แท้ยังลืมได้
เอาแค้นดับแค้นดับ
แม่นละผู้หญิงโอ้ย แม่นละผู้หญิงโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออนาง บ่บัดนี้ในราตรีคืนคอนมีนอนฝันว่าแขวร้อน ลางสมอนบอกเขาไรหัวใจอ้ายปัดเมื่อยแฮะโอ้ ย พอเมื่อฟ้าสว่างแจ้งคนบอกข่าวผู้สาวนี้ ตามเศรษฐีทางไกลจากพี่ไปในคืนนี้ มันเต็มที่ ดอกทางอาย เสียใจหลายโอ้ยสิบ้า โอ้ยฮักก็ฮักห่วงก็ห่วงหนีไปน้ำผู้บ่าวจ้อยรักได้ห่างแม่นห่าง คำสาบานบอกฮักทอฝ่ายฝากพาคำสาบาน ที่หักคอคักเอ้ยต่อหน้าศาลที่เคยเว้า
มันทำนองอุบลมามวนแท้
ความผู้เบาเล็กเดินไอ้มักเขาหลายโอ้ยได้เรื่อง พี่ โอ้ยฮักกันมาหลายปีมีสาบานผูกมันต้องมาสิ้นเสื่อมสลายนะเอ้ย คำโบราณเพิ่นว่าไว้สักบางจากนาลี แค่คืนเดียวยังหนีเปลี่ยนใจไปมีสู่ ด้วยกันเพียงมือเขาส่งคือ มาเว้าโอ้ ย เลยใจลอยหอบหอผ้าน้ำคอจ้อยบ่ห่วงหลัง ความลืมตัวบ่อยากยังฟังเสือเขาร้องหวานรักเก่าผ่านมาคมบ่สมคำดีด้วย ถึงข้าวสวยตรงกับคำเด้อฝันลาย เสีย ใจอายโอ้ยเจ้าเป็นตา นางเอ๋ยนางวางพี่ปะปล่อยไว้ ไปนำสู่ บ่ห่วงหลังโอ้ยเอ้นางโอ้เอ้ โอ้ยหนัวเอ้ ละนา
สวดสวดโอ้
พ่อยังจำได้อยู่เนาะ
ย คักคักคักนี่
หลายปีดีดับได้
อันนี้คือ ลำทั้งน้องอุบล
แมนแล้วน้องอุบล
โอ้ยคัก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 
อันนี้สว่าพระเอกอิหลี
แมน
พระเอกจริงๆแค่ว่าพอไปเลยใส่เสียงโดน
โอ้ย
เสียงมาอาจสิเป็นเมื่อยมาอาจสิเมื่อยเสียงแน่เวลาล่ำ
แมน โอ้ยอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
มันสิบ่คือเก่า
จ้า
คันสมัยแต่กี้เดี๋ยวไว้บ่ให้เว้า
โอ้ ยเดี๋ยวค่อยไปหานางเอกก่อนเด้อจะเข้าไปเบิ่งนางเอกก่อนจะเข้าก่อนโอ้ยพี่นางเอกอีแม่เพิ่นกำลัง
อัน
กำลังเฮ็ดอีหยังเนาะแม่เนาะอูเทียบอยู่พี่ มาสวัสดีอีแม่จักบาทก่อนพี่น้องนะครับไปหันเห็นอีพ่อล่ำละม่วนขนาดเลยยังว่าสวัสดีครับแม่โอ้ยเฮ็ดหยังเนาะอยู่หลังเฮือนนี่เนาะ ดังไฟ
ดังไฟเสียน้อุ่นปิ้งไก่เพิ่นค่ะ
โอ โอ้ครับผมหนึ่งเข่าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำแล้วบ่
ถึงแล้วค่ะ
ครับผมนี่คุณแม่นะครับนี่นางเอกหมอลำเก่าคือกันอีแม่ก็ดีว่าซั่นแล้วว่าแต่ว่าจื้อจื้อก่อนบ่ได้แล้วล่ะเพิ่นว่าให้แต่อีพ่อลำผู้เดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับครับครับอ่าโอเคโอเคนะลูกหลานมาเยี่ยมมายามเด้อมื้อนี้เด้อแม่เด้อครับผมอ่าโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็คือสิฝากไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะมาเล่นบ้าน พระเอกเบลนะครับพากันมาบุกเขื่อนเพิ่นเลยมื้อนี้นะครับมาฟังลำจากอีพ่อพี่น้องโอ้ยม่วนหลายนะครับเนาะสวดสวดสวดเลยเพิ่นว่านะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณหลายๆคลิปนี้ไปแล้วครับ